เช็คเรตติ้งนิดนึงค่ะ จากศัตรูสู่หัวใจ ผลงานรอบ 3 ปีของอั้มพัชราภาสรุปว่าปังหรือพังค่ะ แฟนๆช่อง 7 และ FC แม่อั้มพัชราภารอลุ้นกันหนักมากสำหรับผลเรตติ้งจากศัตรูสู่หัวใจ ผลงานแสดงในรอบ 3 ปี ที่สาวอั้มนั้นประกบคู่กันกับหนุ่มรุ่นน้องมิกทองระยะ หลังออกอากาศได้ 3 ตอนแรก เมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดก็มีการประกาศตัวเรตติ้งออกมาให้ทราบกันแล้วค่ะ ปรากฏว่าศุกร์ที่ 30 นั้นได้ไปถึง 5.3 เสาร์ที่ 31 ตุลาคมได้ไปถึง 4.2 และอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายนได้ไปถึง 4.8 ค่ะ แม้ว่าเรตติ้งวันเสาร์จะลดลงจากตอนแรกแต่ในวันอาทิตย์ก็เพิ่มขึ้นมาได้ ถือเป็นการเปิดตัวที่สวยไม่เบาเลยแหละค่ะ ไม่เสียชื่อผลงานละครนางเอกตัวแม่เลยค่ะ